หนีกรรมไม่พ้น โอวาทธรรมท่านอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ในขณะที่ท่านอาจารย์สิงห์นำกองทัพธรรมออกเผยแพร่ไปปักกลดอยู่ ณ ศาลปู่ตา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ในสมัยนั้น ชาวบ้านย่านนั้นต่างพากันนับถือภูตผีปีศาจ เมื่อท่านพาพระเณรไปยึดเอาศาลเจ้าแห่งนั้นเป็นที่พักผ่อนหลับนอน เพื่อบำเพ็ญเพียร แต่มนุษย์ใจบาปกลุ่มหนึ่ง ก็หาละความพยายามที่จะขับไล่ไสส่งก็หาไม่ ในมนุษย์กลุ่มนี้มีอยู่คนหนึ่งได้เลี้ยงช้างพลายไว้ 2-3 เชือก มีอยู่เชือกหนึ่งกำลังตกมัน พวกเขาจึงคบคิดกัน ปล่อยช้างพลายตกมันเชือกนั้น เพื่อจะให้ไปฆ่าท่านและคณะ เมื่อช้างถูกปล่อยมันก็วิ่งเข้าใส่ท่านพระอาจารย์สิงห์และคณะทันที ส่วนท่านอาจารย์สิงห์เอง ท่านกลับไม่สะทกสะท้านต่อภัยที่จะมาถึง ท่านกลับนั่งสมาธิเฉยอยู่กับที่ แล้วแผ่เมตตาไปให้มัน เมื่อช้างวิ่งมาถึงตรงหน้าท่าน มันกลับยืนนิ่ง กระพือหูไปมาสักครู่หนึ่ง แล้วก็หันหลังวิ่งกลับ ทะยานเข้าหาจอมปลวกบริเวณนั้น เอางาทิ่มแทงลงไปบนจอมปลวก ปรากฏว่างาช้างเชือกนั้นหักคาจอมปลวก มันร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ผละวิ่งหนี ปรี่เข้าใส่พวกชาวบ้านทั้งสามคนที่ปล่อยมันไปเพื่อให้ฆ่าพระ ผลปรากฏว่าคนทั้งสามถูกช้างเชือกนั้นเหยียบเสียบี้แบนถึงแก่ความตายในคืนวันนั้น อันทำให้ชาวมัจจคีรีในสมัยนั้นโจษขานกันมาก ครั้นรุ่งเช้าขึ้นมา ปรากฏว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างพากันหาผ้าขาว ผ้าขาวม้านำมาปูลาดกับพื้น จากบริเวณที่ท่านพระอาจารย์สิงห์พักเรื่อยไปจนถึงหมู่บ้าน เพื่อให้ท่านได้เดินออกบิณฑบาต โดยเขาเหล่านั้นต่างพากันนับถือในบุญญาธิการของท่าน นับตั้งแต่นั้นมาบุคคลเหล่านั้นก็พากันเลิกนับถือภูตผีปีศาจ หันเข้ามาเป็นพุทธมามกะกันทั้งหมู่บ้าน บางคนถึงกับนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลติดตามไปรับใช้ท่าน เมื่อท่านอยู่บริเวณนั้นได้ไม่นาน ท่านก็ออกธุดงค์ต่อมาทางบ้านไผ่เมืองพล มุ่งเข้าเขตโคราช ครั้นมาถึงเขตป่าท้องที่อำเภอจักราช ท่านก็พาหมู่คณะปักกลด หาวิเวก ทำความเพียร เพื่อโปรดญาติโยมต่อไป ในที่แห่งนี้เอง ท่านก็ได้พบกับพวกมนุษย์ใจบาปหยาบช้าอีก คือในตอนเช้าวันหนึ่ง ท่านได้พาหมู่คณะออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน เมื่อกลับมายังที่พัก ก่อนฉันได้เรียกพระเณรทั้งหมดมาประชุมพร้อมกัน แล้วท่านก็กล่าวให้ที่ประชุมทราบว่า ในเช้านี้ให้ทุกท่านงดฉันอาหารที่บิณฑบาตได้มาทั้งหมดเสีย เพราะอาหารที่ได้มานั้นล้วนแต่มียาพิษจากมนุษย์ใจบาปที่ใส่ให้มาจนทั่วทุกองค์ทั้งนั้น เมื่อท่านกล่าวจบก็ขอให้นำอาหารนั้นๆไปเททิ้งเสีย ปรากฏว่าสุนัขที่กินเข้าไปได้ดิ้นตายไปต่อหน้าสองสามตัว ท่านอาจารย์สิงห์จึงสั่งให้เก็บอาหารเหล่านั้นไปฝังเสีย แล้วแผ่เมตตาไปให้สัตว์ที่เคราะห์ร้ายแทน ท่านพากันนั่งสมาธิอย่างหามรุ่งหามค่ำ โดยไม่คำนึงถึงความหิวโหย เพราะขาดอาหาร เมื่อมนุษย์ใจบาปซึ่งเป็นอันธพาลหรือเสือร้ายของย่านนั้น เห็นว่าท่านอาจารย์สิงห์และคณะไม่มีใครได้รับอันตรายเลย มันเป็นเดือดเป็นแค้นมาก จึงได้แบกปืนมาออกมาจากหมู่บ้าน ตรงมาจะยิงท่านอาจารย์สิงห์และคณะ ครั้นมาถึงก็เล็งปืนใส่และเหนี่ยวไกยิงทันที ปรากฏว่ายิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออก ทำเอามันเหงื่อกาฬแตก พลันทันใดก็ได้เกิดพายุมาอย่างแรง พัดเอาต้นไม้น้อยใหญ่ล้มระเนระนาด ฝ่ายมือปืนอันธพาลเกิดความกลัว มันพยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งๆที่ในตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน หนีไปเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น กลับเกิดมหัศจรรย์ มันพยายามวิ่งหนี คอเข้าไปขัดอยู่ในง่ามของต้นไม้ พยายามดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ร้อนถึงผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่องเข้า ได้นำเรื่องไปแจ้งนายอำเภอจักราชในสมัยนั้น เมื่อนายอำเภอรู้เรื่องเข้า จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รุดมาจับเสือร้ายคนนั้น ปรากฏว่าต้องช่วยกันเลื่อยเอาต้นไม้งัดคออยู่ ออกจากคออันธพาล มือปืนกลัวลานทีเดียว เมื่อจับตัวได้จึงนำไปหาท่าน ท่านอาจารย์สิงห์ท่านก็ได้สอนธรรมะให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษต่างๆ แล้วก็ขอบิณฑบาตชีวิต และไถ่ถอนโทษมือปืนคนนั้นไว้จากนายอำเภอและตำรวจ เขาก็ถูกปล่อยตัวไปในที่สุด แต่ก็กลับเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์มาก เพราะในตอนนั้นทั้งเป็นหน้าแล้งไม่มีเค้าฝน เมื่อมือปืนเดินพ้นไปจากชายป่าจะเข้าหมู่บ้าน ก็ถูกฟ้าผ่านอนตายทันที นับเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก โอวาทธรรมจากองค์หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ที่มาจากเฟซบุ๊ก ศิษย์มีครู ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ